เรื่องย่อ Club Friday The Series 14 Love and Belief ตอนมือที่ 3 on air ทุกวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 6 มกราคมนี้ ความเชื่อในเรื่องของเวรกรรมช่วยทำให้หลายคนไม่กล้าทำในสิ่งที่ผิด เพราะกลัวว่าเวรกรรมจะตามมาจนก่อให้เกิดความทุกข์กับชีวิตทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แต่สำหรับบางคนการที่ต้องพบเจอกับความทุกข์ในเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้คิดไปได้ว่าหรือจะเป็นเพราะผลกรรมจากชาติก่อนที่ตามมาทำให้เกิดความทุกข์ไม่รู้จบในชาตินี้ เหมือนชีวิตของเหมยที่เกิดมายังไม่เคยมีโอกาสได้เป็นตัวจริงในความรักของใครเพราะมีความรักทีไรเหมยก็เป็นได้แค่มือที่สาม เหมยทำงานเป็นพนักงานฝ่าย service ดูแลลูกค้าอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง คนรักของเหมยคือทิวซึ่งทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน แต่เพราะทิวมีภรรยาอยู่แล้วทิวจึงตกลงกับเหมยว่าจะแบ่งเวลาให้กับเหมยวันละ8ชั่วโมงในช่วงกลางวันแต่เวลานอกจากนั้นต้องเป็นของภรรยา ซึ่งในตอนแรกด้วยความรักทำให้เหมยยอมได้ทุกอย่างและแอบคิดว่าวันละ8ชั่วโมงก็น่าจะเพียงพอแต่พออยู่กันไปเหมยก็พบว่า8ชั่วโมงของทิวนั้นก็คือเวลาที่เขาต้องใช้ไปกับการทำงาน และด้วยความที่ความสัมพันธ์ระหว่างเหมยกับทิวเป็นสิ่งที่ต้องปกปิดเพราะทุกคนในที่ทำงานต่างรู้ว่าทิวมีภรรยาแล้วเหมยจึงต้องใช้เวลา8ชั่วโมงที่ว่านั้นอย่างอึดอัดและไม่มีความสุขเพราะสุดท้ายเหมยก็เหมือนผู้หญิงทุกคนที่ต้องการเวลาทั้งหมดจากคนที่เรารักแต่พอรักทำให้เหมยตัดใจเดินออกไปจากทิวไม่ได้ เหมยจึงแก้ปัญหาด้วยการไปคบกับอะตอมหนุ่มอาชีพเดียวกันแต่คนละบริษัทซึ่งอะตอมเองก็มีคนรักอยู่แล้วเหมยจึงขอเวลาจากอะตอมแค่ช่วงกลางคืนเพื่อชดเชยเวลาที่ทิวให้เหมยไม่ได้ แต่ยิ่งนานวันความสัมพันธ์ก็ยิ่งเจ็บปวดจากที่เคยคิดว่าได้เติมเต็มเวลาจากผู้ชายทั้งสองคนแต่ทำไมเหมยจึงไม่เคยมีความสุขได้จริงสักที หมอดูบอกว่าเพราะว่าชาติก่อนเหมยเคยไปทำกรรมเอาไว้ด้วยการทิ้งผู้ชายหลายคนทำให้พวกเขาเจ็บปวดชาตินี้เหมยมีความรักกี่ครั้งก็ต้องตกเป็นมือที่สามทุกครั้งจะอยู่ก็เสียใจแต่จะเดินออกไปผู้ชายทั้งสองคนก็ไม่ยอม สิ่งที่เหมยลืมคิดไปคือถ้ากรรมเก่าทำให้เหมยต้องเป็นแบบนี้เหมยก็มีสิทธิ์จะสร้างกรรมใหม่ให้ดีเพื่อจะได้ไม่ต้องวนเวียนกับความรักที่เจ็บปวดเป็นเวรกรรมแบบนี้ไปไม่รู้จักจบสิ้น สุดท้ายเหมยจะยอมอยู่เป็นมือที่สามหรือจะก้าวเดินออกมาเพื่อหารักแท้ที่เป็นที่หนึ่งต้องติดตามชม